ยี่สิบนาทีผ่านไป สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว สวัสดีสบายดีพี่ๆทุกคนแขมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยเนาะ เฮ็ดเมนูอีสานกับเมนูภาคกลางผสมกันไปนะคะพี่ๆสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะ จะได้ไม่เบื่อเนาะค่ะเนาะ พริกแกงหอมแล้วเราจะใส่วัตถุดิบของเราไปเลยค่ะ ขอบคุณพ่อเดี่ยวเนาะค่ะเพิ่นเอามาฝากเนาะ ผู้บ่าวมาฝากแกเนาะค่ะเนาะ ผู้บ่าวมาฝาก วันนี้ได้กิน <coughs> ได้กินของแพงเนาะค่ะ <laughs> ได้กินของแพงเนาะค่ะผู้บ่าวมาฝากเนาะ วันนี้จะผัดเผ็ดนะคะ ใส่หน่อไม้ดองเนาะ จะไม่ได้ทำเป็นแบบแกงอีสานนะคะพี่ๆ ผัดพอให้เนื้อปลาสะดุ้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติม หน่อไม้ดองเนาะ แล้วก็เติมน้ำ จะไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่า เพราะว่าหน่อไม้ดองมีความเผ็ดร้อนในตัวนะคะ <laughs> มีคนจามแล้วนะคะเนาะ ตามด้วยหน่อไม้ดองเปรี้ยวของเราค่ะ ขออนุญาตใช้มือเพราะว่าเรากินเองเนาะ หน่อไม้ดองจะทำให้ ลดความคาวของปลาลงนะคะพี่ๆ ทำให้ปลามีความคาวลดลงเนาะ เราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ หรือว่าน้ำซุปก็ได้นะคะ จะไม่คนแล้วนะคะพี่ๆอันนี้คือจะไม่คนอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดฝาเอาไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะว่า ยี่สิบนาทีแล้วหน้าตาเขาจะออกมาน่ารับประทานขนาดไหนค่ะ ยี่สิบนาทีผ่านไป หอมมากหอมหน่อไม้ดองเนาะปลาก็สุกแล้วนะคะอันนี้คนได้เนาะปลาสุกแล้วจะไม่ผัดน้ำเยอะนะคะพี่ๆผัดแค่น้ำขลุกขลิกเนาะ อันนี้น้ำน้อยไปนะคะขอเติมน้ำนิดนึง ปรุงรสกันค่ะ ผงนัวเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายก็แซ่บหลายคือเก่าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าน้องแขก็กินจนแบบชอบติดแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ก็ตามชอบเหมือนกันนะคะ ใครมักหลายก็ใส่หลายใครมักหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะพี่ อันนี้ปลาประมาณเกือบกิโลนึงนะคะ ตัดรสเปรี้ยวด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ น้ำตาลแค่ ปลายช้อนนะคะนิดเดียวเนาะตัดรสเปรี้ยวของ หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนี้สองช้อน ประมาณสี่ช้อนนะคะ แล้วก็จะชิมดูก่อนเพราะว่าหน่อไม้ดองมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะ ไม่คนแรงนะคะเพราะว่าปลาสุกแล้วปลาปลาอันนี้คือคล้ายๆกับปลาเนื้ออ่อนนะเนาะปลากดนะคะ เนื้อเขาจะ ค่อนข้างที่จะเปื่อยไวนะคะสุกไวเนาะ น้องเก่งถึงได้ปิดฝาแค่ยี่สิบนาทีนะคะ อันนี้ก็เริ่มเปื่อยแล้วสุกแล้ว ขอบคุณพ่อเดียวอีกครั้งนะคะพ่อเดียวเอาปลามาฝากมาเพิ่นไปเพิ่นไปหาปลาอยู่เขื่อนป่าสักเนาะค่ะ เดี๋ยวว่า วันที่น้องแขไม่ได้เปิดร้านนะคะวันที่ว่างเนาะจะ ไปทำคอนเทนต์แบบว่าซิดเบสกินข้าวปลาอยู่เขื่อนป่าสักให้พี่ๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากผู้ใดอยากมาหาน้องแขก็ยินดีต้อนรับเนาะค่ะ อืม แซ่บแล้ว ปิดท้ายด้วยใบกะเพราและใบมะกรูดฉีกค่ะ อุ้ย มีกะเพราควายติดมาด้วยเนาะ <laughs> ใบยี่หร่าเนาะค่ะ มีใบยี่หร่าติดมาด้วยไม่เป็นไรเนาะหอมเหมือนกันเนาะค่ะ อืม หอมมาก
ไข่เจียวไข่เจียวสวยมากเลย
อืมไข่เจียวก็น่ากินมาก
โตแล้วครับ
บาเป็นทอดไข่ <laughs> เพิ่นก็อยากโซ่เนาะค่ะพี่พี่ <laughs> โอ้ยหอมน่ากินมาก เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟชิมแล้วอร่อยแล้วเนาะ ผัดเผ็ดปลากดใส่หน่อไม้ดอง เมนูนี้ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ มาแล้วจ้า ผัดเผ็ดปลากดอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆจากครัวหน้าบ้าน คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ